ประเภทระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ 1 ระบบสูบน้ำนะคะ พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยสำหรับแรงดันต่ำเนี่ยปกตินะคะสำหรับสูบน้ำเพื่อที่จะพักไว้ในถังเก็บน้ำนะคะ หรือนะคะสูบน้ำเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยนะคะเข้าไปในสปริงเกอร์นะคะ หรือนะคะแม้แต่ที่จะสูบวนนะคะในบ่อปลาคาร์ฟนั่นเองค่ะ ที่เขาเรียกว่าระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ที่เป็นสำหรับแรงดันต่ำนะคะ และ 2 ค่ะ คือเป็นระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ที่สำหรับอะไรคะแรงดันสูงๆนะคะ ก็คือสำหรับการใช้นะคะก็คือที่ต้องการใช้แรงดันสูงๆเนี่ยอย่างเช่น ในเรื่องการเอาไปใช้ในระบบอะไรคะพ่นน้ำให้เป็นหมอกอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเอาไปใช้นะคะกับแรงดันสูงๆนะคะ ต่างๆที่ลูกค้าต้องการใช้นะคะ และสำหรับใครนะคะต้องการสาระดีๆ หรือว่าต้องการจะปรึกษาสอบถามนะคะ เกี่ยวกับประเภทของระบบสูบน้ำพวกพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกับ Drgreen ได้เลยค่ะ